สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เส้นทางชีวิตคนหาปลาอยู่บน ถนนนี้นะครับพี่น้อง อยู่บ้านโนนดู อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมาครับผม ลงแหจับปลากันที่นี่ เห็นบอกว่าเป็นบ่อเปิดบ่อเปิด เปิดขนาดไหนกัน โอ้โห คลองน้ำนี่เหรอ ฝายน้ำนี่เหรอ โอ้โห ยาวไกลขนาดไหนครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเลาะสักหน่อยนึง ไปกันเรื่อยๆครับพี่น้อง สวัสดีครับเส้นแหครับ สวัสดีครับผม มาไกลขนาดไหนก็มากันเนาะโอ้ยมุมนี้ครับพี่น้องครับผม เป็นมุมที่สวยมากเลยครับนะ ย้อนแสงตั้งแต่ได้ใจครับพี่น้อง ซูมไปเลย ไปกันอีกสักหน่อยครับผม สวัสดีครับเส้นแหครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม รอไปด้วยสวัสดีครับพ่อบุญหลายครับ สวัสดีครับพ่อครับ สวัสดีครับเซนชัยครับสวัสดีครับเอาไม่มีลูกสาวไม่มาเนี่ยวันเนี่ย ขายปลาอยู่ ไปกันดีครับพี่น้อง ซอยเสือ แตกพี่น้อง <laughs> จะหนวกหูสักเล็กน้อยต้องกราบขออภัย ฝั่งนู้นดิโอ้แน่นอนครับพี่น้องผม สุดยอดเลย สแกนให้ดูฮะ ช้า ไปกันอีกครับไปกันอีก ชีวิตคนหาปลา มีสัญลักษณ์แค่อยู่ด้านหลัง สวัสดีครับเจเปิ้ลครับเจรันครับผม
หลงทาง
หลงทาง <laughs> ไปกันดีครับเสียนแห่ยังหลงทางครับพี่น้อง หลังรถซาเล้ง หลังรถกระบะ รุ่งเช้าตื่นมา แล่นออกทุกวัน ลองเสียงบ่อนู้น ลองเสียงบ่อนี้ ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า สวัสดีครับเซียนแหครับผมสวัสดีครับ ชีวิตเซียนสวัสดีครับพ่อโซล่าครับผม มันหมานครับพ่อ ลงทุนทุกวัน ซื้อบัตรบ่อนู้น ซื้อบัตรบ่อนี้ ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า สวัสดีครับแหมถ้าไม่ได้ช่างพัดผมมาไม่ถึงกันนี่หายากนะครับเนี่ย เดี๋ยวขอร้องครับร้องฮะ ช่างพัดกินข้าวยังครับ กินแล้วครับ ครับผมครับผม สวัสดีครับเสตอนครับสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับเซียนครับทุกเซียนครับสวัสดีครับเซียนมิตรปิดหน้าปิดตาเลย
ผมได้อีกอ่ะ
โทรศัพท์ก็ไม่รับสายสวัสดีครับยายดา
พี่รับสายไม่ไหวครับ
ไม่รับสายเด้อถ้อยเสียป่ายด้วยเด้อ เนี่ยป่าถ้อยเสียด้วย
ทำไมโอ้เท่ทำไม
โอ้แน่นอนแท้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับเซียนพงษ์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแบงค์วงแคทสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกเซียนครับสวัสดีครับโอ้จบเลยเนี่ยไปไม่ได้แล้ววะนี่ฮะ สวัสดีครับขอผ่านหน่อยครับขอผ่านหน่อยตัวเล็กๆขอผ่านหน่อยครับสวัสดีครับเซียนตาล ใครก็มาครับ หนทางที่ยาวไกลสวัสดีครับผู้จัดการครับสวัสดีครับผม ทีมงานสายสี่ทำไมมาคนเดียว ตอนนี้ผมเจอแต่อาจารย์ชัยรัตน์เลยแล้ว เสือไปไหนล่ะฮะ
สายสี่โคราช
<laughs> สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีเสียงครับผม ครับสวัสดีครับผมอ้าวเบ้ เลาะไปเรื่อยครับพี่น้อง ช่างมันเนาะ ท่อเสีย <laughs> ท่อเสียแตกพี่น้องครับผม ดังสนั่นทุ่งเลย ทักทายเสียนไปครับพี่น้องโอ้ฝ่ายน้ำล้นเดี๋ยวผมโฟกัสตรงนี้หน่อย โอ้ยมุมนี้สวยมากครับพี่น้องโอ้นี่เลยเนี่ย โอ้เส้นทางชีวิตคนหาปลา ได้พามาเปิดโลกทัศน์แห่งนี้ครับพี่น้องนั่นคือฝายน้ำล้นที่นี่ครับผม บ้านอะไรแน่นอน สวัสดีครับเสี่ยออสครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเสียงครับสวัสดีครับ โครงการแก้มลิง หนองละหานน้อยรัฐบาลสร้างมอบให้ราษฎร ตำบลบ้านเหลื่อมอำเภอเมืองอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาครับอ้าว
เรามาเลยครับตรงกลางอ่ะ
โอ้ไปกันดีครับพี่น้องครับผมหลังจากที่เราอ่านป้ายครับผม ซอยเสียแตกครับพี่น้องครับต้องกราบขอไปครับผมนี่ซอยเสีย สุดเท่ <laughs> อุ้ย ปึ๊บนะ บางครั้งไม่ได้เสียงหน่องแลนเด้อต้องกราบขอไปครับผม ไปทวนต่อไปทวนต่อ โอ้โหโหโหสวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านสารวัตรครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับขายดีขายดีครับผม แหมวนมารอบเรื่อยๆครับพี่น้องครับผมโอ้โหโฟกัสมุมนี้ให้ดูหน่อยดู โอ้พี่น้อง นู่นเลยนะโอ้ สวยแหลมแฉ่มครับพี่น้องโอ้ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยว ผมขึ้นไปโฟกัสบนนี้ดีกว่าพี่น้องครับผมเดี๋ยวเลี้ยวกันหน่อย จอดตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ จอดตรงนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปโฟกัสตรงนี้ให้ดูครับพี่น้องเอาคักๆชัดๆเลยเด้อนี่เด้อ รอแป๊บครับพี่น้อง ไปยืนโฟกัสตรงนู้นฮะเราจะทิ่มมาทางนี้เลยครับ แป๊บครับพี่น้องครับผมเข้าได้ไหมล่ะ โอ้มีอะไรบ้างครับมีไก่มีลูกชิ้นครับสวัสดีครับผม
มีหมูคอหมูย่างครับผมลูกชิ้นทอดไก่ทอดครับผม
คอหมูย่างครับผมครับอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ผมอยู่อำเภอคงครับ
อำเภอคงไกลไหมฮะเดินทางจากอำเภอคงมานี่
ไกลไกลเหมือนกัน
โอ้ไกลเหมือนกันฮะครับผมครับขายดีขายดีครับผม
ครับขอบคุณครับ
เราจะขึ้นไปได้ไหมบันได โอ้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ๋อขึ้นไปได้ฮะเราจะยืนแค่อยู่บันไดฮะไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ จะเข้าไปทำไมล่ะ <laughs> ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องอะไรเขาเลย สวัสดีครับช่างหน่วยครับผมครับมันหมานทุกเสียงครับผมสวัสดีครับพ่อ
ครับ
ครับ มา เราเริ่ม กระซวกเข้าบันไดหลังจากที่เราอ่านป้ายออกก่อนด้านนี้ครับพี่น้องครับผม หน่องแลนเดอร์พาลุยทิ่มแทงกัน มุมนี้ผมคิดว่ามุมโฟกัสที่ดีและการถ่ายทำที่ดีไหม ลองดูนะ นับบันได1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ขั้นเราก็ได้ดูความสวยงามแล้วครับพี่น้อง ปื๊ดนู่นเลย โอ้โห เส้นทางชีวิตคนหาปลาในเช้าวันนี้ ช่างอะไรขนาดนี้ครับพี่น้อง เป็นบ่อเปิดนะฮะบ่อเปิดนะฮะ ยังไม่ทราบนะฮะใครเป็นผู้จัดครับผม สวยอดัมแชมเหลือเกิน โอ้โห มุมสวยมุมสวยมุมสวย <laughs> เฟิร์สมาทำไมเฟิร์ส โอ้โหมุมนี้ครับพี่น้อง ด้านทิศตะวันออกครับ ด้านนี้นะฮะเดี๋ยวที่เรายืนอยู่คือทิศตะวันตกครับ โอ้โห สวยงามมากครับพี่น้อง อำเภอบ้านเหลื่อมเนี่ย โอ้โห จึ้ง สวยจริงๆลองหลบสายไฟหน่อยดิหลบไม่ได้ครับพี่น้องไม่สามารถหลีกเลี่ยง ได้เลย โฟกัสมุมนี้นะเราจะขออนุญาตจากลานะครับ ก็คงจะพบกับผมในช่วง บ่อเปิดเนาะ ขายบัตรครับพี่น้องครับผม ประมาณนี้ครับผมขอบพระคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ